สวัสดีค่ะวันนี้ มาดูถั่วฝักยาวลองบีนนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ ตอนนี้ก็คือออก ออกฝักเต็มแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวบางบางฝักนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะ นี่อันนี้ยังนะคะ อันนี้ก็เพิ่งออก คือฝนตกด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ ออกเยอะเลย นี่ อืมยาวยาวแลบพื้น มีมดด้วย ทางนี้นะคะ อืม แม่ย่ามาทำ มัดเชือกแดงๆไว้ให้ นี่นะคะ นี่ก็ทำกับข้าวได้แล้วเนี่ย จะเอาไปตำส้มตำถั่วก็ได้ใส่ส้มตำก็ได้ หรือจะไปผัดพริกก็ได้ค่ะ โตเร็วมากแป๊บเดียว